สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่ 4 โอ้ย คลิปนี้ยาวมากลูกดวง แม่หมอก็ไม่เคยทำคลิปแบบนี้เหมือนกันนะ คลิปย้อนหลังไม่พอ แล้วก็ตอนนี้มาถึง EP ที่ 4 แล้วด้วยแม่หมอก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะไปจบที่ EP ไหน เพราะว่าพี่ไพ่ยังเล่าไม่จบนะ อ่ะก่อนจะไปฟัง EP ที่ 4 กดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากน้อมรับพลังงานดีๆคลิปไหนนะ สามารถโยนของขวัญค่าครูเพื่อน้อมรับพลังงานดีๆในคลิปนั้นได้ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์ของคุณนะคะ แล้วมันจะมีแถบตัวหนังสือที่ให้พิมพ์เนาะมุมขวาล่างมันจะมีรูปกล่องของขวัญนะ คุณกดตรงกล่องของขวัญแล้วก็โยนค่าครูมา 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากจะเลือกเนาะแล้วก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆส่งมาพร้อมกับของขวัญนะเพื่อที่คุณจะได้น้อมรับพลังงานดีๆนั้นให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่ 4 นะ แต่เน้นย้ำเสมอนะ ว่ามันคือพลังงานรวม พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline ในชีวิตนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อ EP 2 EP 4 ไม่ใช่ EP 2 EP 4 เดี๋ยวดูซิพี่ไพ่จะเล่าว่าอย่างไรต่อไป เรื่องมันยาว แล้วนับเล่าย้อนถอยหลังด้วยThe Magician Chariot Empress เก้าไม้เท้า Judgment พี่ไพ่กำลังเล่าถึง Energy ของคุณและทีนี้ เมื่อกี้คลิปที่ 3 เป็น Energy ของในฝั่งของเขาที่เป็นผู้ชาย ตอนนี้พี่ไพ่กำลังเล่า energy ในฝั่งของผู้หญิงที่เป็นตัวของคุณบ้างแล้วอย่าแม่หมอแทนตัวคุณเป็นตัวนี้ ตัวน้องตัวสีขาวนะ คือพี่ไพ่กำลังเล่าว่าคุณเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ คือคุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นคนเรียบร้อย มีความเพียบพร้อมในชีวิต เป็นผู้หญิงครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ เพราะว่าอันนี้ Magician คือคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนมีไหวพริบ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน มีสติปัญญาที่ดี เป็นคนที่พูดจาเก่ง สื่อสารเก่ง ใช้การพูดการเจรจาการโน้มน้าวเนี่ยเก่งมากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ในการพูด และในบางคนนะ อาจจะเป็นแม่หมอเหมือนแม่หมอนี่ก็ได้นะจ๊ะ นะ แต่คุณเป็นคนเก่งมาก สติปัญญาที่แบบ infinity สติปัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วคุณก็เป็นคนแบบคอยเอาใจใส่ดูแลห่วงใย take care ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณเป็นคนที่แบบว่าเวลารักใครนะ คุณจะทุ่มเทกับเขาดูแลเขาแบบไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรใดๆ คือคุณนะรักใครเนี่ย คุณจะดูแลเขาประดุจแม่ดูแลลูกก็ไม่ปานนะใส่ใจดูแลห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ในอันนี้คือในมุมอ่อนหวานของคุณนะ อันนี้ในมุมเก่งกาจในมุมฉลาดของคุณนะ แต่ในมุมร้ายคุณก็มีจ้ะ คุณก็เป็นคนทิฐิเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความมุมานะทะเยอทะยานเหมือนกัน คุณก็เป็นเลือดนักสู้นะ เวลาจะสู้ขึ้นมาหรือจะฮึดสู้ขึ้นมานี่คุณก็ไม่ด้อยนะจ๊ะ คุณก็หัวชนฝานะจ๊ะ แรงฟาดเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่า คุณน่ะ เป็นคนครบเครื่องจริงนะ เอาจริงๆนะ คุณเป็นคนเก่งนะ ฉลาด สติปัญญาเท่าทันคนรู้ทันคน เวลามุมดุเดือดคุณก็พร้อมฟาดพร้อมฟันพร้อมต่อสู้พร้อมที่จะเข้มแข็งเหมือนกัน ในมุมอ่อนโยนอ่อนหวานคุณก็เหมือนผู้หญิงสายหวานก็ต้องบอกว่าคุณโคตรครบเครื่องเลยมีทุกอารมณ์ในชีวิต เพราะอะไร คุณน่ะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบโคตรระแวดระวัง เป็นคนที่มีความระแวดระวังตัวมีเอบระแวงด้วย เพราะว่า คุณน่ะในชีวิตของคุณน่ะก็เคยผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายที่สอนบทเรียนที่ทำให้คุณเนี่ย เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีทิฏฐิเอาชนะ เป็นคนที่ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนอ่อนหวานในมุมในตัวเดียวกันเนี่ยในคนเดียวกัน เพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างเยอะทั้งลำบากทั้งสุขสบาย คือคุณนะเป็นคนที่ไม่ได้กลัวความลำบากเลยนะ ความลำบากก็มาเถอะ คุณผ่านมาหมดแล้ว เป็นคนที่แบบว่าสู้ทุกรูปแบบ ปากกัดตีนถีบฟาดฟันมาทุกอย่างแล้วเหมือนกัน เจอคนมาหลายรูปแบบแล้วก็เหมือนกัน เจอในสังคม เจอคนทั้งดีและไม่ดีมาเยอะแยะ เล่ห์เหลี่ยมมามุมไหนคุณรับได้หมด คุณรู้ได้หมด คุณต่อสู้ได้หมด คุณรู้ทันหมด ที่ผ่านมา โชคชะตาชีวิตของคุณมันมีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลง คือคุณน่ะเหมือนแบบ เข้าใจในชีวิต เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เข้าใจในโชคชะตา เข้าใจในความเป็นมนุษย์ เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณน่ะ เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคน เข้าใจโลกทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจในมุมมองของความเป็นสัจธรรม ในมุมมองของ คือต้องพูดง่ายๆว่าคิดเป็นคนที่เหมือนปลงต่อโลก เป็นคนปล่อยวาง แต่ก็ไม่ได้ยอมแพ้หรืออ่อนแอนะ ใครมามุมไหน ใครมาแง่ไหน คุณรับรู้ คุณรู้ทันหมดอะที่ผ่านมาจะว่า คุณเข้าใจคือเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเห็นไส้ในทะลุปุโป่งของผู้คนทุกรูปแบบนี้ที่เจอมาแล้วอะ คุณถึงกลายเป็นคนที่สามารถต่อกรแล้วก็ ผ่านพ้นทุกรูปแบบได้เพราะว่าในชีวิตของคุณเนี่ยเจอมาเยอะมากนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อซิ energy ของคุณประมาณนี้ได้ยังไงต่อพี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรต่อ บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตของคุณมันไม่ได้ง่ายที่จะทำให้คุณได้กลับมาอยู่ในตรงจุดเนี้ย ผ่านทั้งเรื่องราวดีทั้งไม่ดีเจอเล่ห์เหลี่ยม คนมาก็เยอะลำบากมาก็เยอะอ่ะ สามไม้เท้า 7ถ้วย 2ดาบ เด็กถือถ้วย 3ดาบอันนี้ก็คือเล่า energy คือต้องบอกว่า EP ที่3เป็นการเล่า energy ของฝ่ายชาย EP ที่4เป็นการเล่า energy ของฝ่ายหญิงนั่นคือฝ่ายของคุณหรือฝ่ายของใครก็สลับฝั่งกันเองแล้วกันเนาะ ทีนี้ คือคุณน่ะ พอผ่านเรื่องราวในชีวิตมาค่อนข้างเยอะเนาะคุณเลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่จะทำอะไรคุณจะมองไปให้ไกลสุดลูกหูลูกตาเหมือนวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วอะ ว่าในชีวิตของคุณจะทำอะไรคุณมีการวาดฝันมีการวางแผนหรือมีการอยากจะทำอะไรบ้างในชีวิต ในอนาคตคุณวางไว้เลยว่าคุณอยากจะทำอะไรหรือในรูปแบบไหนที่จะทำให้ชีวิตของคุณมันสามารถพัฒนาต่อยอดหรือเจริญก้าวหน้าหรือทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้านน่ะคืออย่างที่บอกเนาะว่าคุณน่ะมันเป็นคนเก่งมีความสามารถอ่ะคือคุณน่ะคิดต่อยอดไปเยอะแยะมากมายวางแผนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายเลย ว่าจะทำให้อนาคตของคุณมันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้อย่างไรมันจะวางแผนให้คุณเนี่ยสามารถได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณในทิศทางใดได้คือต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนเก่งนะสามารถหาเงินหางานหา รายได้อะจากในทิศทางต่างๆที่คุณมีความสามารถของคุณได้หลายๆอย่างเลยทีเดียว คุณเป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองไอ้คำว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนี่หมายถึงไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของการวางแผนในอนาคตหรือวางแผนในรายได้อะไรก็ตาม แต่ว่าคุณน่ะค่อนข้างปิดกั้นในเรื่องของความรัก ที่ เหมือนประมาณว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆคุณไม่ได้เปิดใจให้กับคนเข้ามาชีวิตง่ายๆใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้จริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นคนที่คุณสแกนแล้วว่าคนคนนี้นะ ผ่านคนคนนี้นะน่าทดลอง ถึงจะเปิดรับแต่ถ้าคุณมองแล้วว่ามันไม่ผ่านมันไม่โอเคมันไม่คลิกคุณไม่เปิดค่ะ คุณไม่เปิดให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆจริงๆแต่ในฝั่งของเขาอ่ะเขากลับเข้าผ่านด่านตรงนี้ของคุณมาได้เพราะว่ามันอาจจะมีโชคชะตาร่วมกันนั่นแหละนะคือคุณนะ จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเนี่ย คุณกับเขานี่จะต้องมีการเรียนรู้กันก่อนหรือค่อยๆสานสัมพันธ์จากสิ่งเล็กๆหรือจุดเล็กๆกันมาก่อนนะ หรืออาจจะเริ่มทำความรู้จักกันมาก่อนเล็กๆน้อยๆก่อนคุณถึงจะเปิดใจ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยจะ สวยงามสักเท่าไหร่คุณก็เคยเจ็บปวดเสียใจไม่เคยไม่แพ้กับ อีตาเงามืดคนนี้หรอก คุณก็เจ็บปวดเสียใจมาเหมือนกันนั่นแหละ แต่คุณก็เลือกคนที่จะเข้ามาแต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นจนขนาดนั้น คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจที่จะทำการศึกษาดูใจกับคนที่ผ่านด่านแรกของคุณเข้ามา แต่ในฝั่งของเขาอะคือมันตั้งกำแพงไว้ก่อนแล้วอะทั้งๆที่รู้ว่ามันดีอะแต่เขาก็ตั้งกำแพงใส่คุณไงแต่ในฝั่งของคุณนะถึงจะเลือกสรรเข้ามาแล้วก็จริงอะ แต่ถ้าผ่านด่านแรกของคุณเข้ามาได้อะ คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเขาเริ่มต้นไปพร้อมกับเขาเริ่มต้นที่จะเรียนรู้รู้จักกันหรือทำความรู้จักกันอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรืออะไรก็ตามคุณพร้อมที่จะเปิดใจถึงแม้ว่าคุณจะเคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อนแต่คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจถ้าเขาผ่านด่านคุณและผ่านด่านแรกคุณเข้ามาได้ทีนี้พอคุณเปิดให้เขาเข้ามาคุณก็อยากจะ ทำความเข้าใจและอยากจะทำความรู้จักกับเขาแหละแต่มันกลายเป็นว่าเอ้า เขากลับไม่เปิดใจให้กับคุณซะงั้น อ่ะอันนี้ EP นี้เป็นการเล่า energy ของคุณอ่ะ เดี๋ยวดูซิ EP ที่5เนี่ย พี่ไพ่จะบอกอะไรเราบ้างเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน